พี่น้องลองคิดดูครับ จังหวัดนครเนี่ยมีประชากรที่อายุเกิน 16 ปี ผมว่าไม่ผิดนะครับ ถ้าผมพูดว่าประมาณ 1 ล้านคน 1 ล้านคนเนี่ย 10,000 บาทเนี่ย เป็นเงินเข้ามา 10,000 ล้านบาทนะครับ สมมุติว่าปีหน้า วันที่ 1 เดือนมกราเราประกาศเลยว่าเงินตัวนี้จะตกไปอยู่ในกระเป๋าเงินของพี่น้อง ที่อายุ 16 ปี กำลังซื้อที่นครศรีธรรมราช จะเป็นจำนวนเยอะถึง 10,000 ล้านบาทครับ 10,000 ล้านบาท ให้ใช้แต่เฉพาะ ในรัศมี 4 กิโลเมตร เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับ ความเจริญไม่ได้ไปไหนครับ ความเจริญอยู่กับคนที่ 1 ล้านคนที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ผู้ที่ได้รับเงินก็ใช้เงิน ไปใช้ที่ไหน ใช้ได้ทุกที่ครับ ใช้ไม่ได้เรื่องยาเสพติด ใช้ไม่ได้เรื่องบุหรี่ ใช้ไม่ได้เรื่องเหล้า เพราะฉะนั้นห้างร้าน SME ผู้ผลิตอาหาร ทุกคนลองคิดดูวันที่ 1 ปีหน้าจะมีเงินเข้ามา 10,000 ล้านที่นี่ ทุกคนทำยังไงครับ ต้องใช้ต้องจ้างผลิต ต้องซื้อวัตถุก่อสร้างขึ้นมา ต้องซื้อวัตถุดิบเข้ามาเพื่อที่จะเตรียมตัวทำอาหาร เตรียมตัวกันที่จะขายของครับ มันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งยิ่งใหญ่ มันเป็นความหวังของพวกเรา รัฐบาลเองก็ไม่ได้สูญเสีย เพราะจะได้รายได้กลับเข้ามาจากภาษี จากเศรษฐกิจที่มีการหมุนเวียนหลายๆรอบหลายๆรอบ เพราะฉะนั้นอย่าให้ใครมาด้อยค่าบอกว่าจะทำประเทศล่มจม พรรคเพื่อไทยเราคิดใหญ่ทำเป็น นโยบายใหญ่ ๆ ที่ออกมาเราสามารถทำได้ ประเทศสามารถ บริหารจัดการเรื่องการเงินการคลังได้อย่างดี ไม่ต้องมีการขึ้นภาษี เงินที่ตกอยู่ในกระเป๋าพี่น้อง 10,000 บาท ไม่มีการขึ้นลงไม่ใช่คริปโต เป็นเงินบาท ที่มีความมั่นคงสามารถไปใช้ได้ ไม่ต้องห่วงนะครับ อย่าให้ใครมาบอกเป็นอย่างอื่น สามารถใช้ได้จริงๆ ไม่ต้องห่วงพรรคเพื่อไทย คิดใหญ่ทำเป็นครับ